ที่หน้ารายการคำขอนะคะ default นะคะก็คือค่าเริ่มต้นนะคะที่ตารางคำขอด้านล่างนี้นะคะจะแสดงนะคะเป็นรายการคำขอนะคะของคำขอใบรับรองสุขภัณฑ์พืชสำหรับส่งต่อนะคะแบบขอใหม่นะคะเท่านั้นนะคะถ้าหากว่าทางผู้ประกอบการเนี่ยต้องการนะคะจะค้นหาคำขอที่เป็นคำขอแก้ไขนะคะก็ให้คลิกเลือกตรง ประเภทคำขอนะคะ จากนั้นนะคะก็จะมีตัวเลือกนะคะคำขอแก้ไขแบบพกแปดขึ้นมานะคะให้เลือกเพิ่มนะคะ ก็เลือกนะคะคำขอแก้ไขแบบพกแปดนะคะแล้วก็กดปุ่มค้นหานะคะหนึ่งครั้งนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะพบว่าตอนนี้เนี่ย ที่ตารางคำขอของเราเนี่ย ซึ่งเป็น ตารางคำขอของข้อมูลนะคะคำขอแก้ไขแบบพกแปดเท่านั้นนะคะ จะพบว่ามีคำขอเลขที่อ้างอิงหนึ่งสี่ศูนย์หกเนี่ยนะคะปรากฏขึ้นมานะคะก็คือคำขอที่เราเพิ่งได้ทำการ ขอแก้ไขนะคะคำขอต้นแบบเมื่อสักครู่มานั่นเองนะคะ สมมุติว่าอันนี้คือคำขอแก้ไขคำขอแรกใช่ไหมคะที่เราได้ทำการสร้างแล้วนะสร้างขึ้นมาแล้ว แล้วสมมติว่าเราอยากจะ สร้างคำขอแก้ไขอีกคำขอหนึ่งนะคะจากคำขอต้นแบบนะคะจากตอนแรกสินค้าเนี่ยเรามีปริมาณ หนึ่งพัน ใช่ไหมคะคำขอที่หนึ่งหรือคำขอเลขที่อ้างอิงหนึ่งสี่ ศูนย์หกของเราเนี่ยได้แบ่งออกเป็นห้าร้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ นั้นนะคะเราก็จะไปขอแก้ไขนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยการนะคะ กลับไปนะคะที่เมนูนะคะ แบบพกแปดนะคะจากนั้นนะคะก็คลิกเลือกเข้ามานะคะที่เมนูแก้ไขคำขออีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะก็ จะพบว่า จะมีหน้าต่างนะคะให้ ค้นหานะคะเลขใบรับรองนะคะที่ต้องการนะคะก็กรอกเลขใบรับรองต้นแบบนะคะที่เราต้องการจะทำการแก้ไขนะคะขอแก้ไขไป จากนั้นก็กดปุ่มค้นหานะคะ ก็จะพบว่า คำขอต้นแบบของเราคือคำขอหนึ่งสี่ศูนย์สี่เนี่ย นะคะตอนนี้เนี่ยที่มีสถานะเอกสารเป็นรอผู้ประกอบการยืนยันแบบร่างนะคะ ก็เราก็สามารถคลิกเลือกนะคะที่คำขอต้นแบบของเรานะคะจากนั้นนะคะก็ คลิกเลือกปุ่มเลือกใบรับรองนะคะ ด้านล่างนะคะ ค่ะเมื่อคลิกเข้ามานะคะก็จะเหมือนเหมือนเดิมนะคะเหมือนเมื่อสักครู่เลยนะคะว่า เมื่อสักครู่เนี่ยเราได้ทำการแก้ไขนะคะรายการสินค้านะคะ ของคำขอต้นแบบคำขอนี้เนี่ยเป็นห้าร้อยใช่ไหมคะ คำขอที่สองนะคะคำขอแก้ไขอันที่สองเนี่ยที่เราได้ทำการ สร้างขึ้นมาเนี่ยกำลังจะสร้างนะคะตอนนี้นะคะเราก็แก้ไขนะคะสินค้าของเราเนี่ยรายการที่หนึ่งนะคะ ก็ เป็นจาก หนึ่งพัน นะคะก็เป็นอีกห้าร้อยนี่นะคะเป็นต้นค่ะ นะคะก็ทำการตรวจสอบนะคะข้อมูลต่างๆนะคะว่า ถูกต้องนะคะตามที่ต้องการหรือไม่นะคะสมมติว่า คำขอแก้ไขคำขอที่สองนี้เนี่ยเราต้องการลบสินค้ารายการที่สองออกนะคะเนื่องจาก คำขอแก้ไขอันที่หนึ่งเนี่ยเรามีสินค้ารายการที่สองแล้วนะคะก็กดลบเนี่ยค่ะ ก็สามารถ เอาคำขอต้นแบบเนี่ยมาขอแก้ไขได้นะคะตามที่ท่านต้องการค่ะ จากนั้นนะคะหลังจากตรวจสอบข้อมูลนะคะดูทุกอย่างแล้วนะคะพบว่า ข้อมูลถูกต้องนะคะก็ให้กดปุ่มบันทึกนะคะ จากนั้นนะคะ ระบบนะคะก็จะกลับมาที่หน้ารายการคำขออีกครั้งนะคะแล้วก็ พบว่าเนี่ยมีแจ้งเตือนนะคะว่าได้มีการบันทึกข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วนะคะ